สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานไมโครเวฟนะครับของ Gorenje รุ่น BMI สองห้าหนึ่ง เอส จี สาม บี จี นะครับ ในครั้งแรกนะครับ ตัวอุปกรณ์เขาจะมีแถมมาก็คือเป็นจานรองนะครับ จานแก้ว แล้วก็เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงนะครับ เวลาเราเวฟครับ เราต้องเอาออกนะครับ ใช้ในกรณีที่ grill เท่านั้น ต่อไปเราจะมาดูโหมดการใช้งานนะครับ โปรแกรมแรกนะครับ จะเป็นการใช้ไมโครเวฟครับ ซึ่งความร้อน เก้าร้อย ก็จะเป็นความร้อนสูงสุดนะครับ เราสามารถเลือกได้จากการกดปุ่มขึ้นลงตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นเราก็กดสตาร์ทได้เลยครับผม ส่วนฟังก์ชันที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องของการ grill นะครับ จะมีสัญลักษณ์ grill อยู่ด้านบน เราสามารถเลือกได้นะครับ ส่วน grill กับไมโครเวฟครับ ก็คือการทำงานร่วมกันนะครับ ของ grill กับไมโครเวฟครับ เขาจะมีทำงานสองแบบครับ แบบฟังก์ชันแรกก็คือ ซี หนึ่ง ครับ แล้วก็ ซี สอง ส่วนรายละเอียดของฟังก์ชันนะครับ ต้องดูในคู่มืออีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของฟังก์ชันถัดไปนะครับ จะเป็นฟังก์ชันของละลายน้ำแข็งนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจะเป็นตัว G กับตัว H นะครับ ตัว G ก็คือย่อมาจากกรัมนะครับ ก็คือทำงานตามน้ำหนัก นี่ครับ จะมีโหมด ในการใช้งานนะครับ เราสามารถเลือกเข้าไปได้ จะมีถึงสี่โหมดนะครับ จะเป็นเรื่องของขนมปังเนื้อสัตว์เนี่ยครับ มีถึงสี่โหมดเราสามารถดูรายละเอียดนะครับ ว่า ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ คืออะไรนะครับ สามารถดูได้ในคู่มืออีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะครับ จะเป็นการละลายน้ำแข็งตามเวลานะครับ หลังจากเรากดสตาร์ทในครั้งแรกนะครับ เราก็สามารถตั้งเวลาได้ครับว่าเราต้องการใช้เวลาในการทำงานเท่าไหร่นะครับผม ส่วนฟังก์ชันถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของนาฬิกาครับ นี่ครับ อันนี้คือนาฬิกาแรกนะครับผม ส่วนอันที่สองจะเป็นนาฬิกาที่เป็น display ครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ก็คือสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับขึ้นลงนะครับ แล้วเราก็กดรูปนาฬิกาอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปก็ปุ่ม start start อยู่นี่นะครับ แล้วก็กดปุ่มหยุดนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการฟังก์ชันเปิดประตูนะครับผม การใช้งานก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ